ตอนนี้สายมันเป็น Double Knit Shoulder Pad เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมบอกเลยโคตรนุ่มยังไม่เคยรู้สึกมาก่อน กระจายน้ำหนักดีขึ้นเยอะ ความที่แบบเราไม่เคยรู้สึกแบบนี้เวลาสะพาย tote หนักๆ นี่คือคลิปรีวิว NIID Shoulder Pad ครับ ไอเทมลับที่ทุกคนต้องมี
ไม่ลับคือขายดีมาก
นะ ผมไม่รู้
แอดมินเขาเก็บไว้เป็นความลับจากคุณ ทุกครั้งที่ก้าวได้ไปทำออเดอร์ก้าวจะเห็นมันขายได้อยู่เรื่อย
จนกระทั่งผมอะไปดู
ชิมเขาไป ดู
Back Office
report หลังร้านเขาบอกเฮ้ยตัวนี้มันอะไร
หน้าตาแปลกๆในรูปมันงอๆแบบนี้เว้ย
ทำไมมัน เป็นอย่างนี้ แล้วมันคือลอยๆอยู่
อันนี้คืออะไรก่อน ผมงงมาก ตอนแรกผมดูแล้วมันคล้ายสัตว์ทะเล สรุปว่ามันคือตัว shoulder pad
Shoulder Pad ของแบรนด์ NIID
ซึ่งทุกวันนี้ผมเอามาใช้ติดกับกระเป๋า Alpaca
Metro Sling Max
ซึ่งมันเป็นกระเป๋าที่ผมเอาไปเที่ยวจอร์เจียมาด้วย แต่ตอนเอาไปเนี่ยไม่ได้มี NIID Shoulder Pad ติดไป แล้วผมมาใส่ของหนักมาก ของที่ผมใส่นะครับ มันคือเบอร์นี้ครับ power bank Cuktech ขนาดยักษ์สามารถอยู่ได้ถึงประมาณ 2 วัน เพราะว่าผมใช้เวลาในการเดินทางเกือบ 2 วัน ตั้งแต่ขึ้นเครื่องสุวรรณภูมิใช้ชีวิตอยู่บนเครื่องบินไปที่ต่อเครื่องต่อเครื่องเสร็จแล้วก็ไปถึงทบิลิซีทบิลิซีขับรถขึ้นไปคาสเบกีไอเนี่ยอยู่ได้แต่หนักก็ใส่ได้ครับในนี้
ไปคัสเบก
แล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวกกระเป๋าตังค์กระดาษทิชชู่
สายชาร์จแว่นกันแดด
สายชาร์จแล้วก็แว่นกันแดดต้องเอาไปนะฮะ
ของกระจุกกระจิกอีกอะแต่ก้าวว่าอีตัวหนักเลยคือไอ้ power bank เนี่ย
ใช่คือแค่ใส่ก็เต็มแล้ว
สะพายป๊อปแป๊บๆไม่เท่าไหร่หรอก
แต่สะพายนานๆนี่สิเป็นเรื่อง
พอสะพายนานฉิมมีบ่นเหมือนกันว่ามันมีความเจ็บไหล่เหมือนกัน
มันเริ่มเจ็บๆเพราะว่าอันนี้เป็นกระเป๋าที่ต้องอยู่ติดตัวผม มันมีทั้งพาสปอร์ตด้วย มีทั้งกระเป๋าตังค์ด้วย มีบัตร มีทุกอย่างนะ แล้วผมห้อยตรงนี้เสริมครับซิป travel wallet ซึ่งไม่ได้เอามาจะติดตรงนี้อยู่อีกอันหนึ่งใส่พาสปอร์ต
อ๋อ
เป็นกระเป๋าลูก ซึ่งเพิ่มให้มันหนักเข้าไปอีก มันเหมือนห้อยกระเป๋า2กระเป๋าในการสะพายครั้งเดียวและเวลาสะพายเนี่ยผมก็สะพายเป็นแบบ
ใบเดียวการห้อยครั้งหนึ่ง cross body ซึ่งตอนเดินทางอ่ะใบนี้มันจะต้องอยู่ในสุดไงเพราะเขาเป้อีกมันก็เลยต้องอยู่ข้างในและอยู่ตลอด
ใช่ครับ มันจะอยู่ทรงเนี้ยแล้วเป้ทับลงเข้าไปอีกสะพายแรกๆอ่ะชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงไม่เป็นไร แต่ว่าพอหลายๆชั่วโมง ชักเจ็บก็พยายามที่จะหาโอกาสวางอะไรอย่างนี้แต่พอกลับมาก็มาเจอ
ไอ้ตัวนี้
สัตว์ทะเลรูปร่างประหลาด ก็เลยไปถามว่ามันคืออะไรก่อน
เอาไปถาม
เขาบอกว่าเฮ้ยขายดีมากเลยเนี่ยเป็น
พี่ไม่ต้องทำอะไร หรอกมันขายดีอยู่แล้วคุย
shoulder pad ไม่ต้องทำอะไร ผมบอกเอามาลองของขายดีทำไมผมไม่รู้ เขาเก็บเป็นความลับไม่ให้ผมรู้แต่วันนี้ผมรู้แล้ว
เขาจะเก็บทำไมหรอ
ก็เลยได้เอามาลองครับ แล้วเอามาติดกับ Alpaca Metro Sling Max สบายขึ้นเยอะ รู้สึกเลยว่าโอ้ถ้าได้ไปจอร์เจียเนี่ยมีความสุขเลย มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ ระหว่างติดกับไม่ติดเนี่ย อันนี้ในฐานะคนที่ใช้กระเป๋าใบนี้มาโดยตลอด 10 วัน แล้วพอมาติดอันนี้แล้วก็ใช้อยู่ที่กรุงเทพอีก แล้วใช้มาเป็นอาทิตย์แล้วรู้สึกเลยว่าความสบายมันเพิ่มมากขึ้นแบบคนละกระเป๋ามันเปลี่ยนได้ขนาดนั้น ในขณะที่คุณซื้อแค่ NIID Shoulder Pad ราคาไม่เท่าไหร่เอง
ราคาไม่เท่าไหร่จริงๆหลักร้อยอะ
แต่คุณได้
ความสบายในการสะพายกลับมา
ซึ่งเปลี่ยนโลกการสะพายกระเป๋าไปเลย
ก้าวว่าดีไซน์เขามันใช้กับสายกระเป๋าได้ทุกสายอะ
คือลักษณะการดีไซน์ที่พี่ก้าวกำลังพูดถึงนะครับ มันคือสาย ง่ายๆแบบนี้นะครับที่ติดเวลโคร4ชิ้นเข้าไปแควกแบบนี้แควกนี่2ชิ้นตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็2ชิ้นล่างแควกแควกแล้วออกมาเป็นอย่างนี้มันง่ายๆแค่นี้เลยครับความคิด
ใช่แล้วก็ดีไซน์เขาอะอย่างที่บอกไปใช่ไหมว่ามันดูแบบใช้งานง่ายแล้วก็ติดกระสายอะไรก็ได้แล้วก็มีความเรียบที่แบบถึงแม้มันจะเป็นแบรนด์อื่นแต่เอามาติดอวก้ามันก็ยังดูกลืนๆกันไว้
ดีไซน์มันเท่ครับด้านนอกของสายเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับมีความมันๆลื่นๆด้านหลังที่โดนไหล่เราเนี่ยมันจะนุ่ม
แล้วมันเป็นผ้าที่เรียกว่าระบายอากาศได้ดีดูด้านข้างเขามีความหนานุ่มอยู่
นี่หนานุ่มแบบนี้มันถึงได้สบายขึ้นเยอะไงแล้วตรงนี้นะครับยังสามารถเอาไปคล้องอะไรได้อีก
ของกระเป๋านิดเองมันอาจจะมีอะไรสามารถใส่เข้าไปได้
แต่เราไม่ได้ไปใช้กับนิดเลยครับเรามาใช้กับอวาก้าและกระเป๋าอื่นๆได้ผมก็เลยใช้แบบนี้คุณอาจจะมาคล้องอะไรเพิ่มเติมสมมติว่ามันอยู่บนสายวิธีติดตั้งคือง่ายมากสายกระเป๋าอวาก้ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ก็ติดตั้งเข้าไปแบบนี้ครับ easy สุดๆเดี๋ยวผมลองสะพายให้ดูนะพอสะพายแล้วเนี่ยมันจะออกมาเท่ๆแบบนี้ครับมันจะมีคำว่านิดเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วมันทำให้สายเราเนี่ยดูเท่ขึ้นเยอะครับอย่างที่คุณเห็นนี่เลย
แล้วการใช้งานแบบนี้นะอย่างที่เห็นไปอ่ะเราก็จะเห็นแล้วว่ามันสามารถเอาไปติดกับกระเป๋าอื่นได้อีกเรามีตัวอย่างให้ดูวันนี้
เราก็มาคิดกันว่า
ใบไหนที่มันมีโอกาสจะใส่ของเยอะๆบ้าง
list มาเลยของอัลปาก้านะผมเห็นอยู่2ใบนี้
ใบนี้จะเป็น Element Tech Case V2
และใบนี้นะครับจะเป็น Element Tech Case Max
สองใบนี้มีโอกาสที่ฉิมจะยัดของและก้าวเชื่อว่าใครๆหลายคนก็คงจะยัดของเข้าไปเมื่อถึงเวลาจำเป็น
เพราะว่าขนาดเนี่ยมันใกล้เคียงกับ Metro Sling Max มากเนี่ยมันเท่าๆกันเห็นไหมเพราะงั้นโอกาสที่คุณจะยัดของเข้าไปเยอะๆแบบผม
มี
มีแน่นอนนะครับและกระเป๋าทั้ง3ใบนี้เหมือนกันตรงสายเนี่ยแหละครับมันจะเป็นสายแบบ
คือประเด็นนะคุณ
เล็กๆแบบนี้
ให้ดูก่อนข้างในมันเป็นอย่างเงี้ยพร้อมยัด
ยั่วยวนให้เรายัดของเข้าไปหนักๆในขณะที่สายพี่แกออกแบบมาให้มันบางๆเล็กๆมินิมอล
อันที่จริงอ่ะเขาก็อาจจะไม่ได้อยากให้เรายัดมากใส่แล้วไม่ป่องเกินไปไม่อะไร
ไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
แต่ทีนี้เนี่ยในทริปบางทีมันเราจำเป็นต้องยัดแล้วเราต้องสะพายนานๆมันก็ควรจะมีอะไรมาช่วยเราถูกไหมเพราะฉะนั้นตัว NIID Shoulder Pad เนี่ยน่าจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้เราได้อะฉิมก็เลยบอกว่าอ่ะมาลองใส่กันดูดีกว่ากับกระเป๋า2ใบนี้ที่มีโอกาสจะยัดของได้เยอะๆ
ใส่เข้าไปแล้วเหมือนกันเดี๋ยวสะพายให้ดูถ้าใครมีกระเป๋าหลายใบนะฮะก็ถอดใส่ได้ง่ายๆแบบนี้แต่ถ้าใครขี้เกียจถอดใส่ง่ายๆก็ซื้อไปหลายอันติดตั้งง่ายๆเร็วๆเลยครับเพราะมันเป็นแค่การติดเวลโครเข้าไป4จุดแค่นี้เองติดได้แล้ว
แล้วพอแบบเราอยากจะขยับมันเราก็ขยับได้อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยว
แล้วมันมีความยาวแบบคลุมไหล่เราได้เลยนะครับนอกจากความนิ่มแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของการกระจายน้ำหนักได้ด้วยเวลาสะพายก็สะพายมาเป็นแบบนี้นี่ก็เดี๋ยวขึ้นมาอยู่บนไหล่
โอเคเพราะฉะนั้น2ใบนี้ไอเดียเดียวกันก็คือใส่เข้าไปแล้วหน้าตาก็จะออกมาเหมือนกันทั้ง Element Tech Case V2 กับ Element Tech Case Max
รวมถึงกระเป๋าใบใหม่ล่าสุดของเราด้วยนะครับ
เป็น Modular Sling V2 ที่เพิ่งออกมาก็เป็นสายเล็กๆแบบนี้เหมือน
ก็จะเป็นแบบ แบนๆแบบนี้นะและผมก็จะยัดมือถือเข้าไป2เครื่องก็จะหนักเข้าไปอีก power bank อีก
ฉิมเนี่ยตัวยัดเลยเพราะว่าจะเอาไปอย่างนี้จะทำไมฉันต้องใช้
อ้าว เวลาที่คุณอยู่ต่างประเทศคุณไม่มีทางเลือกอะไรมากครับของคุณมีอย่างเงี้ยคุณก็ต้องใช้ให้มันคุ้มกับสเปซที่สุด
ทีนี้เราต้องขยับสายให้มันยาวพอสำหรับการใช้งานของคุณก่อนไหม
คือผมอาจจะเป็นคนที่แบบใช้สายยาวสุดเลยประมาณแบบนี้นะฮะติดเข้าไปเรียบร้อยแล้วสะพายเข้าไปนะครับโอ้โห Feel good เลย แล้วดูดีขึ้นด้วย มันทำให้สายแต่เดิมที่เป็นแค่เส้นเดียวอ่ะมันมี element เกิดขึ้น แล้วมันเป็นสายที่ดูเท่มากขึ้น แล้ว feel good เลยคุณคือแบบการกระจายน้ำหนักความนิ่มทุกอย่างมันดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ นี่นิ่มๆ แบบนี้เลย feel good สุดๆ นี่กระจายน้ำหนักไปถึงแบบด้านหลังเนี่ยมันช่วยกระจายไงลงตรงนี้ด้วยลงตรงนี้ด้วย พอมันกระจายน้ำหนักแบบนี้มันเลยสบายขึ้นครับ และความคลั่งไคล้ในตัว NIID Shoulder Strap ของผมยังไม่จบเพียงแค่นั้น มันเหมือนเราไปเจอขุมสมบัติอย่างดี ผมก็เลยเอาไปแก้ปัญหาในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกติดขัดมาโดยตลอด ไม่ใช่แค่กระเป๋าพวก tech case พวกอะไรพวกนี้อย่างเดียว แต่รวมไปถึง Alpaka Element Tote ซึ่งเป็นกระเป๋า tote ยอดฮิตผมเอา NIID Shoulder Strap ติดเข้าไปอย่างเงี้ยจากเดิมทีเนี่ยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมก็นิ่มๆดีนะ แต่ไอความนิ่มของเขาเนี่ยมันคือการเย็บสายให้มันติดกัน และให้เส้นมันบางลง นิ่มเวลาจับแต่ดันไม่นิ่มเวลาสะพาย
อันนี้ต้อง remark เอาไว้ว่าสายแบกอย่างพี่ฉิมนะ
อันนี้เฉพาะคนแบบผมนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนใช้งาน tote ปกติก็คงจะไม่รู้สึกอะไร เขาก็ใช้กันได้ แต่ผมเนี่ยไม่ปกติ ผมใส่ของเยอะเยอะมากแบบ
ใช่ เขาใส่ของ เนี่ยในนี้อะไรหนักรู้ว่าลำโพง
Sony Outfield 1พกไปจอร์เจียด้วย นี่มันต้องไปกับผมทุกที่เลย
เอาไป เอาลำโพงไปแบบไว้ในรถแล้วก็ฟังเพลงเสียงดีๆ
ขับรถนานไง ก็เลยเอา Outfield 1 ไปด้วย จะได้เพลินๆหน่อย ไม่ง่วงไม่หลับ
ใช่แล้วก็ของอย่างอื่นผ้าห่มที่เขาจะต้องพกเวลาเขาไปดูหนังอะไรของเขาก็ไม่รู้ว่าเยอะแยะในเนี้ย
บวย
บวย
คือผมมีของใช้ส่วนตัวเยอะ แล้วก็ของ production นู่นนี่นั่นขาตั้งกล้องอะไรก็ใส่เข้าไปยัดเข้าไปเพราะงั้นผมต้องการอะไรที่จะเข้ามากระจายน้ำหนักให้ดีขึ้น
ก็ยัดเข้าไปในนี้ ทีนี้ก้าวสงสัยเวลาสะพายเป็นยังไง
เดี๋ยวตีข้าง
ติดสองข้าง
เอาให้สุดเลย
หลักร้อยเองใช่ไหม
หลักร้อย ของในกระเป๋าหลักหมื่น
แล้วก็กระเป๋าหลักพัน
อ้าวเราอัปเกรดไงให้มันดีขึ้นเข้าไปอีก แต่ต้องระวังนะครับว่าไอ้ตีนตุ๊กแกเนี่ยมันจะมาติดไอ้สาย tote เนี่ยเพราะว่าสาย tote เองก็มีความสามารถในการที่จะโดนตีนตุ๊กแกหนีมันอาจจะลุยได้เพราะฉะนั้นคุณต้องติดอย่างระมัดระวังนะ
ในการ แล้ว
ตอนนี้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วฮะ
มันไม่ใหญ่ไปหรอ
โอ้โห งาน production คุณ
ขนาดนี้ก็เปลี่ยนกระเป๋าดิ
ไม่เปลี่ยนจะเอาแบบนี้
จะเอาแบบนี้ด้วย
ตอนนี้สายมันเป็น Double Knit Shoulder Pad เรียบร้อยแล้วนะฮะ แยกสายใครสายมัน แล้วเวลาสะพาย ผมบอกเลยโคตรนุ่มยังไม่เคยรู้สึกมาก่อน กระจายน้ำหนักดีขึ้นเยอะ Double Knit Shoulder Pad มันเป็นความที่แบบเราไม่เคยรู้สึกแบบนี้เวลาสะพาย tote หนักๆ อันนี้คือแบบกระจายน้ำหนักและเบาและนิ่มขึ้นแบบคูณ2อ่ะ มันอัปเกรดขึ้นไปอีกเยอะเลยอ่ะ แค่ติด Knit Shoulder Pad เข้าไป
ขอลองสมมติเวลาแบบต้องคว้าแบบเร็วๆมันก็จะเป็นอะไรแนวๆนี้ป่าวะ
เอามาซ้อนกันส่วนตัวผมอ่ะไม่มีอะไรหนักไปกว่ากระเป๋าผมอีกแล้วแต่แค่สายที่มันจะมีน้ำหนักเพิ่มอีกนิดนึง
มันหนักขึ้นมะ
แต่มันได้ความกระจายน้ำหนัก
สมมติลองเอานี้ออกให้ก้าวหน่อยดิถ้าก้าวติดสายเดียวนี่ติดสายเดียวใช่ไหมแล้วก็พอสะพายนี้ปุ๊บก็เอาเนี้ยขึ้นมาไว้บนนี้
แล้วก็ล็อกเลย คราวนี้ไม่หลุด
มันจะเกี่ยวกันกับตัวแพดไว้พอดี
แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าตรงนี้มันก็จะไปโดนเนื้อนิดนึง
กับ
ซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมขอให้มันนิ่มไม่ให้หมดเลย
ไอ้ นี่ก็โดนเนื้อก็ปกติ
ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม แต่แบบนี้ก็ช่วยได้
พอเวลาสะพายใช่ไหมไหล่ไอ้ด้านนอกชอบหลุดก็ทำแบบนี้แล้วมาเกี่ยวไว้อย่างนี้
ล็อกไว้ แบบนี้ก็ได้สำหรับคนที่มีปัญหาว่าไอ้นี่มันชอบหลุด
แล้วเวลาแกะใช่ไหมก็เอาออกอย่างนี้
ก็ได้ครับ
ใส่กับผู้หญิง
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ติดอันเดียวดีกว่าสองอันดูหนักไปหน่อยสำหรับผู้หญิง
สำหรับผู้ชายอย่างผมที่แบบใช้ tote เป็น tote production อะใส่ขาตั้ง
คุณน่าจะใช้ tote size L เนอะเอาให้มันหนักเลย
tote size L ผมก็ใช้ ก็เอาไอ้เนี่ยไปติด tote size L ดิแล้วมันจะนิ่มขึ้นเยอะ กระจายน้ำหนักได้ดีขึ้นเยอะสุดยอดไอเทมลับไหมเอาไป
ดี อันนี้ดี
adapt ใช้อะไรได้เยอะมากเลยนะ
adaptability ได้
นี่นะครับในเว็บนะฮะหน้าตามเป็นแบบนี้ ใครที่ไม่รู้นะครับ คุณจะมองข้ามและมองผ่านมันไป หน้าตาเหมือนสัตว์ทะเลแบบนี้ แต่ว่าคนที่รู้คุณจะยิ้มเลย ถ้าคุณซื้อไอ้เนี่ยไปใช้ และแนะนำว่าซื้อไปหลาย ๆ อัน คือเอาจริง ๆ นะ รีบซื้อไปก่อน ผมว่าทุกวันนี้ขนาดมาเป็นไอเทมลับเนี่ยก็ยังขายแบบแหลกลานเลยนะครับ โดยผมไม่รู้ตัวว่ามันมีสิ่งนี้อยู่
เออก้าวก็ไม่เคยคิดจะเอามันมาแต่ตอนนี้เห็นโอกาสเดี๋ยวจะเอาไปห้อยกับโทสตัวเองว่า
หรือคุณมีกระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ ที่สายอ่ะมันไม่ได้มีตัว
สายมันบางๆ
shoulder pad อ่ะบางๆ อะไรเงี้ยคุณซื้อไปติดให้มันนิ่มให้มันกระจายน้ำหนักมากขึ้นเนี่ย quality of life คุณอัปเกรดเลยครับ ทีนี้ถ้าใครชอบ NIID Shoulder Pad อันนี้นะฮะ สามารถสั่งซื้อได้ที่
www.ilovetogo.com/shop
หรือใครสะดวก Shopee Lazada Line Shopping TikTok ก็ search ชื่อร้าน
I love to go.
แล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ